สวัสดีค่ะทุกคนวันที่สาสิบธันวาควมนี้ที่บ้านกิจก็คือจะจัดงานแบบกินเลี้ยงปีใหม่แล้วก็แลกของขวัญกันในงบไม่เกิน200รอบาทหรือว่าใครจะเกินก็ได้คือแบบแล้วแต่ทีเนี้ยกิจก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะเอาอะไรดีวะที่แบบงบ200รอที่มันสามารถแบบต่อยอดได้เอาไปทํามาหากินได้อะไรแบบเนี้ยทุกคนกิจก็เลยเลือกที่จะไปถอยรถมาอันนี้เรียกว่ารถอะไรรถรถสิบล้อปะหรือว่ารถอะไรไม่รู้นะ แล้วก็คือแบบทุกคนไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีน้ำมันเติมรถนี่เดี๋ยวกิจให้ค่าน้ำมันด้วยห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวให้ค่าน้ำมันเดี๋ยวเอาค่าน้ำมันเนี่ยใส่เป็นนี้เลยทุกคนเอาจริงนะแบบว่าเอาไปต่อยอดอะเอาไปใช้ทำมาหากินต่อได้เอาไปขับทำงานรับจงรับจ้างอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวกิจขออน,อนุญาตห่อแบบหนึ่งนะคะทุกคนจนะ้ะ กินก็หอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยว่าใครจะจับได้ของเราไปรถหากินขับรถใหญ่ขี่ไม่ไไอ้เรื่องไ้เรองรถรถใหญ่นี่ว่าได้รถได้รถได้รถรถใหญ่นี่ว่าได้รถอะเอ้าไปขี่เลยคนดได้เลยเนี่ยไอ้เรื่ออะไรอะเฮ้ยดีดีดี

เตเต้โชว์หน้อภูมใใิใจเราเนม่ม่ไม่<ช> <นะ S 2> คอไ้นะเฮ้ยโชว์่ตยังวันทั้งวภูมิใจมากมีตังด้วยเฮ้ยมีตัง์ก็เติมมาใบขนดินด้วยนะมีใจมากทันขันขอ